สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rappy Tella ทู กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ล่าหัวใจมังกรใน อี พี ที่ สิบเจ็ด เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ เยี่ยนหุยฝันถึงเทียนเย่า นางฝันว่าตนเองถูกจับมัดอยู่ในหมู่บ้านทงหลัว และถูกสังหารโดยเทียนเย่า ปีศาจเงากับปีศาจมายาเจอเยี่ยนหุยแล้ว ทั้งสองตกใจมาก และไม่รู้ว่าทำไมเทียนเย่าถึงคิดสังหารเยี่ยนหุย เทียนเย่านั้น เขาได้บุกไปยังสำนักหวังหาน จัดการทำลายค่ายกลที่สู้อิงวางไว้ นางต้องสั่งให้ลูกศิษย์อพยพลงจากเขา ต่อสู้กับเทียนเย่าตามลำพัง เกล็ดป้องหัวใจในยามนี้ ช่วยเสริมพลังวิญญาณให้เทียนเย่า ซูอิงซึ่งบาดเจ็บอยู่แล้วไม่อาจสู้เขาได้ ถูกเทียนเย่าใช้อาคมจากเกล็ดป้องหัวใจซัดใส่นาง ซูอิงตอบแทนเขาด้วยดาบเล่มหนึ่ง แต่ไม่ระคายเทียนเย่าแม้แต่น้อย เขาคืนดาบเล่มนั้นให้นาง แก้แค้นให้ดวงวิญญาณทุกดวงในหุบเขาลั่วชวน ดาบเล่มนั้นปักเข้าที่กลางอกซูอิง ร่างของนางค่อยๆถูกแช่แข็งจากอานุภาพของดาบตนเอง เทียนเย่าช่วยเหล่าภูตน้อยที่ถูกจับตัวไป และพาพวกเขากลับหุบเขาลั่วชวนอย่างปลอดภัย เทียนเย่าหาเยี่ยนหุยไม่เจอ เขาเห็นเพียงปีศาจมายาที่กำลังนอนสลบไสล เขารีบปลุกนางถามนางว่าเยี่ยนหุยไปไหน ปีศาจมายาจึงทุบตีเขา เหล่าภูตน้อยต่างขอร้องให้ปีศาจมายาหยุดทำร้ายเจ้ามังกรของพวกเขาได้แล้ว และอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้ปีศาจเงาฟัง นางถึงได้สงบลง เทียนเย่าถามนางว่าเยี่ยนหุยไปไหน ปีศาจมายาตอบได้เพียงว่านางไม่รู้ ปีศาจเงาเป็นคนพาเยี่ยนหุยไป เทียนเย่ากำลังจะไปตามหาตัวเยี่ยนหุย กลับถูกขัดขวางไว้ด้วยอาจารย์ของนาง ผู้ซึ่งรับรู้ได้ว่าเยี่ยนหุยกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงได้ตามหาตัวนาง เทียนเย่าไม่มีเวลามาสู้กับอาจารย์เยี่ยนหุย เขาจำต้องหาตัวเยี่ยนหุยเพื่อช่วยนางเสียก่อน ปีศาจมายาเลือกที่จะเชื่อใจเทียนเย่าอีกครั้ง ใช้วิชามายาจนทำให้อาจารย์เยี่ยนหุยพลั้งเผลอ เปิดโอกาสให้เทียนเย่าหนีไป ปีศาจเงาเร่งรีบพาเยี่ยนหุยมายังป่าแห่งหมอก เข้าไปยังปริชานฝูอิน ขอให้เจ้าแห่งมนต์ดำช่วยชีวิตเยี่ยนหุย เจ้าแห่งมนต์ดำกลับบอกว่า แทนที่ปีศาจเงาจะทำงานที่ได้รับมอบหมาย กลับเลือกทำเรื่องไร้ประโยชน์โดยการให้เขาช่วยคน ปีศาจเงาเลยอธิบาย เยี่ยนหุยเป็นคู่รักของเจ้ามังกร มีเพียงพวกเขาที่จะช่วยหาเคล็ดวิชายมโลกได้ เจ้าแห่งมนต์ดำได้ยินดังนั้น จึงใช้อาคมเข้าไปในปริชานของเยี่ยนหุย ยอมทำตามคำขอของปีศาจเงา รักษาอาการบาดเจ็บให้นาง เทียนเย่ากับปีศาจมายาตามมายังป่าแห่งหมอก เทียนเย่าคาดว่าปีศาจเงาต้องพาเยี่ยนหุยมาที่นี่ เพื่อยืมพลังมนต์ดำช่วยเหลือนาง เขาจำต้องตามหาที่ซ่อนของมนต์ดำให้เจอ ขณะที่เยี่ยนหุยนั้น เมื่อฟื้นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ประหลาด นางกลด่าเทียนเย่าเจ้ามังกรโหดเหี้ยมนั่น เยี่ยนหุยคิดว่าตนเองอยู่ในยมโลก ไม่นานเจ้าแห่งมนต์ดำก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเยี่ยนหุย เขามาในรูปลักษณ์ปิดบังใบหน้า จนนางอดคิดไม่ได้ว่าเขาเป็นยมทูต เจ้าแห่งมนต์ดำรักษาอาการโรคหัวใจให้เยี่ยนหุย ซึ่งมันเจ็บปวดมาก นางคิดว่าเขากำลังทรมานนางอยู่ ดังนั้นจึงตบเจ้าแห่งมนต์ดำไปหลายที ทำให้ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของอีกฝ่าย เมื่อความเจ็บปวดมาลายหายไป เยี่ยนหุยจึงเข้าใจว่า ตอนนี้ตนเองอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ถามเจ้าแห่งมนต์ดำว่าต้องการสิ่งใดตอบแทน เขาบอกว่าเขาอยากได้เกล็ดป้องหัวใจของเทียนเย่า เยี่ยนหุยตอบว่านางไม่มี เจ้าแห่งมนต์ดำให้นางไปหลอกล่อคืนกลับมา โดยให้เวลาสามเดือน หากทำไม่ได้มีเพียงแต่ต้องตายเท่านั้น ในเกล็ดป้องหัวใจยังมีลมปราณของเยี่ยนหุยอยู่ เทียนเย่าใช้มันตามหาตัวเยี่ยนหุย อาจารย์ของเยี่ยนหุยก็ตามมาที่นี่เช่นกัน เขาเจอทางเข้าปริชานฝูอิน และถูกวิชาเนตรการเล่นงาน ถูกมารจับตัวไปผนึกไว้ในก้อนหินสลักชื่อไว้ ปีศาจเงารอเยี่ยนหุยอย่างใจจดใจจ่อ เขาตระหนักได้ว่าเยี่ยนหุยคือผู้ที่เป็นแสงสว่างให้เขาอย่างแท้จริง ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะปกป้องนางด้วยชีวิตของเขา เมื่อเจ้าแห่งมนต์ดำพาเยี่ยนหุยกลับมา ปีศาจเงารีบพานางออกจากปริชานฝูอิน ปีศาจเงาขอโทษเยี่ยนหุย ถึงแม้นางจะรอดจากความตายมาได้ แต่ก็จำต้องใช้จมูกของผู้อื่นหายใจ ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เยี่ยนหุยกลับไม่คิดโทษเขา เพื่อตอบแทนปีศาจเงาแล้ว เยี่ยนหุยบอกว่านางจะติดตามเขาหาคู่รักคู่ใหม่ เพื่อไปทำภารกิจของปีศาจเงาให้สำเร็จ และนางจะไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับเทียนเย่าอีก เขาเอาของของเขากลับคืนไป ก็เท่ากับไม่มีสิ่งใดติดค้างต่อกันแล้ว ปีศาจเงากับเยี่ยนหุยวางแผนเตรียมตัวไปชิงชิว ระหว่างนั้นมีเด็กน้อยผู้หนึ่งเร่ขายข่าวศึกล้างแค้นของเทียนเย่ากับสู้อิง เยี่ยนหุยจ่ายเงินเพื่อซื้อข่าวมาดู นางแสดงความยินดีกับเทียนเย่าที่เขาสามารถล้างแค้นได้แล้ว แต่ในใจกลับรู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัส เมื่อคิดได้ว่าทุกคำที่เขาพูดกับนางก่อนหน้านี้ เป็นเพียงการหลอกใช้เท่านั้น มู่เซิงเองก็ได้หลุดพ้นจากพันธนาการของสู้อิง เขาถอดกำไลของสู้อิงออกจากข้อมือ หยิบผมของภรรยาขึ้นมาดู บอกนางว่าเขาจะพานางกลับบ้าน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ สิบเจ็ด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า